ไปด้วย
สวัสดีครับ ผมโอ๊ตปราโมทย์ครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ในงาน ที แอนด์ บี Media Global นะครับ
สวัสดีครับชาว ที แอนด์ บี Media Global นะครับ ผมป๊อปปองกูลนะครับ
ผมรับบทเป็นพระจืดครับ ในภาพยนตร์เรื่องอาตมาฟ้าผ่าครับ
ในเรื่องนี้ผมนะครับ รับบทเป็นปักเป้าหมอผีสุดหล่อ
character ของพระจืดพระที่มีความขี้เล่นเท่จะต้องไปแก้ไขปัญหารวมไปถึงผจญภัยในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยครับ
ผมว่าเรื่องนี้เรารวมตัวเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นนักแสดงที่สร้างความสุขให้กับคุณแน่นอนนะครับ
สนุกแน่นอนครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่จะมอบความสุขให้กับทุกๆคนที่ได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ
ไปดูกันในโรงภาพยนตร์ได้เลยนะครับ หก เมษายนนี้เจอกันทั่วทุกโรงภาพยนตร์นะครับ